พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ข้อนี้กฎอิทัปปัจจยตา กฎเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าทำผิดเมื่อผัสสะจะเป็นทุกข์ถ้าทำถูกเมื่อผัสสะจะไม่เป็นทุกข์เรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตา พระพุทธเจ้านับถือกฎนี้เคารพกฎนี้เป็นสิ่งสูงสุด ถ้าพุทธศาสนาเราจะมีพระเจ้าสูงสุดกันก็มีที่กฎอันนี้เป็นพระเจ้าสูงสุด เราต้องรู้ถ้าเราไม่รู้เราก็จะทำผิดแล้วก็จะเป็นทุกข์ คนมันโง่จนไม่ไม่รู้ว่าผัสสะเมื่อไร แล้วมันในผัสสะนั้นจะมีสติกันอย่างไรมันก็ไม่รู้มันก็ไปรู้เอาเมื่อมันยินดียินร้ายบ้าบ้าบอบอไปแล้วทั้งนั้นแหละ นี่คนธรรมดาก็เป็นอย่างนี้เป็นปุถุชน แต่ถ้าเป็นพระอริยเจ้าท่านมีความรู้เรื่องสติเรื่องปัญญา สามารถควบคุมผัสสะได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปจนไม่มีความทุกข์เลยจนไม่รู้จักเป็นทุกข์กับเขา นี่เรื่องสติในชั้นสูงสูงขึ้นมา จนถึงว่ามีสติได้ในขณะแห่งผัสสะอย่างสมบูรณ์ สติ สมบูรณ์ก็ไปเอาปัญญามาควบคุมผัสสะให้ผัสสะเป็นผัสสะแจ่มแจ้งผัสสะฉลาดผัสสะรอบรู้ อย่าเป็นผัสสะโง่แล้วก็เกิดกิเลสเหมือนคนทั่วไปเขาทำกันอยู่ ถ้ามันโง่มันมีผัสสะมันก็เกิดกิเลสแล้วมันก็ได้รับผลของกิเลสก็เป็นความทุกข์ ถ้ามีสติมีปัญญาในขณะผัสสะมันก็ไม่เกิดกิเลสมันก็ทำไปด้วยโพธิปัญญาโพธิปัญญา มันก็มีผลดีมีแต่ความสงบสุข ในเรื่องสติอันสูงสุด จำเป็นที่สุดที่จะต้องมี ทุกขณะทุกเหตุการณ์ทุกสถานที่เราต้องมีสติ เราไม่มีสติสิเวลากินข้าวมันก็ มันก็เปิดข้าวเข้าจมูกอะถ้ามันไม่ไม่มีสติ ถ้ามันเดินมันก็ตกล่องละมันหกล้มละ ถ้ามันมีสติแล้วไปดูเองไปคิดเอาเองว่ามันจะเป็นอย่างไร นี่เรื่องง่ายๆโง่ๆง่ายๆเนี่ยมันยังต้องมีสติอย่างนี้ มันขาดสติเท่าไรเล่า นั้นเพื่อจะใช้กฎนี้เป็นประโยชน์หรือจะสนองกฎนี้ให้โปรดปรานเราเนี่ย เราต้องอบรมสติและปัญญาให้เพียงพอ ปัญญาเนี่ยสรุปความได้สั้นๆว่าทุกสิ่ง เป็นเช่นนั่นเอง หน้าหัวใช่ไหม ทุกทุกสิ่งมันเป็นเช่นนั้นเองตามกฎเกณฑ์ของมันตามเหตุปัจจัยของมันอย่าไปเอามาเป็นตัวเราของเรามันไม่ยอมหรอก ใจมามันมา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 ตามใจเรานี่มันไม่ได้ละเราอย่าไปโง่ เพราะมันเป็นของมันเช่นนั้นเองตถาตถามันมันเช่นนั้นเอง ท่านจะมาบังคับว่าอย่าเป็นอย่างนั้นจงเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ได้ จะบังคับว่าอย่าเกิดอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายอย่างนี้มันก็ไม่ได้ อันนั้นก็ต้องเป็นไปตามนั้น มันร่างกายจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เนื่องกันอยู่มันมีความเป็นอย่างนั้นเองนั่นนะถ้ารู้อย่างนี้เรียกว่ามีปัญญา รู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง จะหมายมั่นให้เป็นตัวเราเป็นของเราไม่ได้ มันจะมีความเป็นของมันเองเช่นนั้นเอง มันก็อย่าร้องไห้ เมื่ออะไรมันไม่เป็นไปตามไอ้ความโง่ของเราต้องการหรือกิเลสของเราต้องการ แล้วก็มานั่งร้องไห้เยียว ที่ไปกระโดดน้ำตายเลยกินยาตายเลย ทุกอย่างมีความเป็นอย่างนั้นเองตามหน้าที่ของมันของมันของมัน แดดอย่างนี้มันก็ต้องร้อนนะฝนอย่างนี้มันก็ต้องเย็นนะ มันก็เป็นอย่างนั้นเองมันก็เป็นเรื่องของมันอย่างนั้นเอง เราจะไป ฝืนมันให้มาเป็นอย่างที่เราต้องการหรือกิเลสของเราต้องการมันเป็นไปไม่ได้ เรียกเราทำผิดซะแล้ว เราต้องทำให้มันถูกเพราะเรามีปัญญาพอ พอมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรามันเนื่องกับเราเรามีสติพอต้อนรับมันประพฤติกับมันให้ถูกต้อง ก็ไม่เป็นทุกข์ นี่ก็เรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนา